สวัสดีค่ะ ร้านนาฬิกาโรเล็กค่ะ ก็วันนี้มีแหวนสวยๆนะคะ หลุดจำนำราคาดีๆ แล้วก็ เอ่อ โรเล็ก Datejust boy size แล้วก็ lady size มาแนะนำค่ะ เดี๋ยวเริ่มกันที่แหวนก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแหวนเพชรล้อมนะคะ แล้วก็มีบาข้ามค่ะ ยาวไปครึ่งวงเลยนะคะ ตัวนี้ไฟดีมากค่ะ น้ำเก้าเจ็ด เพชรรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กะรัตค่ะ ทอง ห้าจุดแปด กรัม สิบแปด เค นะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน แหวนเบอร์ ห้าสิบสาม ค่ะ ก็อันนี้ ตัวนี้จะเป็นเรียงสามเม็ดเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งด้านข้าง ตัวนี้จะฝังเพชรเต็มเลยนะคะ วงนี้จริงๆก็ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยค่ะ แบบเขาจะเรียบๆ เพชรรวม หนึ่งจุดสอง กะรัตค่ะ ทอง ห้า กรัม สิบแปด เค ราคา ห้าหมื่นสองพัน แหวนเบอร์ ห้าสิบสี่ ค่ะ เพชรน้ำเก้าเจ็ดนะคะ วงนี้ วงนี้ก็จะเต็มหน้านิ้วค่ะ ไฟดีค่ะ เพชรรวม หนึ่งจุดศูนย์แปด กะรัต ทอง หกจุดสอง กรัม สิบแปด เค ค่ะ ราคา สี่หมื่นสี่พัน ค่ะ เบอร์ ห้าสิบสาม แล้วก็วงนี้ วงนี้จะเป็นดีไซน์ไขว้เลยนะคะ ยาวเต็มนิ้วค่ะ ประกายดีค่ะ น้ำเก้าเจ็ด เพชร หนึ่งจุดสี่สี่ กะรัตค่ะ แล้วก็ทอง ห้าจุดเจ็ด กรัม สิบแปด เค สี่หมื่นเก้าพัน เบอร์ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ นี่วงสุดท้าย ตัวนี้ก็จะดีไซน์เก๋นะคะ ใส่สวยเพชรประกายดีน้ำเก้าเจ็ด ตัวเรือนแข็งแรงทุกวงค่ะ เล่นไฟ เพชร ศูนย์จุดเก้าเก้า กะรัตค่ะ หกจุดห้า กรัม สิบแปด เค ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ เบอร์ ห้าสิบสาม ค่ะ แหวน ก็ถ้าสนใจก็ทักไลน์หรือโทรมาที่เบอร์ที่ อยู่ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ก็ต่อไปก็จะเป็นนาฬิกานะคะ เริ่มที่ Lady ก่อนเลยละกันค่ะ ตัวนี้จะเป็น Datejust Lady two-tone ทองนะคะ หน้าปัดทองลายผ้าซาติน ล้อมเพชร เรือนนี้เพชรล้อมใหญ่ค่ะ น้ำขาวด้วยค่ะ ใส่แล้วดูเต็มข้อเลยค่ะ สวยพร้อมใส่ค่ะ เป็นใบรับประกันของทางร้าน รับประกันเครื่อง รับประกันเครื่องให้อีกหกเดือนค่ะ สายจูบิลี่นะคะ เอ่อ เรือนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ค่ะ ต่อไป จะเป็น Datejust two-tone เหมือนกันค่ะ จะเป็น two-tone ทองหน้าปัดคอมไอวอรี่นะคะ ตัวนี้หลักเขาจะเป็นพายน้ำค่ะ แล้วก็ล้อมเพชรเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นล้อมแบบฝังเตยนะคะ ตัวนี้ก็ ขึ้นข้อน่ารักออกหวานๆนิดนึงค่ะ หน้าปัดสีไอวอรี่งาช้างนะคะ เพชรล้อมเล็กๆไม่เวอร์ค่ะ ก็ เรือนนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ค่ะ เป็นใบรับประกันร้าน แล้วก็จะเป็น Lady ตัวนี้จะเป็นหน้าปัดคอมทองนะคะ ด้านในเป็นหลักเพชร แล้วก็ล้อมเพชรค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้อมเพชรแบบฝังสอด เพชรดูเต็มค่ะ ใส่ก็ดูเต็มข้อ ตัวนี้ด้านในเป็นเพชรด้วย แล้วก็ล้อมเพชรด้วยราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใบรับประกันร้านเหมือนกันค่ะ รับประกันเครื่องให้อีกหกเดือนนะคะ ตัวเรือนสวยพร้อมใส่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Datejust Boy Size นะคะ two-tone ค่ะ หน้าปัดทองหลักขีดนะคะ ล้อมเพชร Boy Size หน้า สามสิบเอ็ด มิลค่ะ สายจูบิลี่นะคะ ตัวนี้ก็ขึ้นข้อดูเต็มข้อเลยค่ะ ถ้าผู้หญิงชอบหน้าปัดใหญ่หน่อยก็แนะนำเรือนนี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นใบรับประกันร้านเหมือนกันค่ะ เรือนนี้ก็จะทำราคาโปรอยู่นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวเรือนสวยพร้อมใส่ได้เลยค่ะ เรือนต่อไปก็จะเป็น Lady Size ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเรือน steel ทั้งเรือนค่ะ หน้าปัด silver หลักขีด หน้าปัด ยี่สิบห้า มิลจะเป็นรุ่นสาย Oyster นะคะ เรือนนี้ ก็เบาๆสบายๆค่ะ ใส่ได้ทุกวันนะคะ ตัวนี้ข้างตันแล้วนะคะ สวยค่ะ ใบรับประกันร้านเหมือนกันค่ะ รับประกันเครื่องให้อีกหกเดือน ก็ตัวนี้ราคาเบามากค่ะ อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรหรือทักไลน์ได้เลยนะคะ ขอดูเพิ่มเติมได้ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นอีกเรือนหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็น Lady Size หน้าปัด ยี่สิบหก มิลค่ะ หน้าปัดน้ำเงิน เรือนนี้จะมีกล่องโรเล็กแล้วก็ใบโรเล็กด้วยนะคะ ตัวนี้มีใบรับประกัน ตัวนี้เขาจะมาคู่กับใบรับประกันนะคะ แล้วก็มีกล่องโรเล็กมาค่ะ ตรงรุ่นเลยค่ะ ขึ้นคอให้ดูนะคะ ก็ถ้าลูกค้าคนไหนผู้หญิงคนไหนไม่ชอบเรือนใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็จะกำลังดีใส่สบายๆค่ะ เบาๆใส่ได้ทุกวัน มีใบรับประกันด้วยค่ะ แล้วก็กล่องโรเล็ก ร้านก็รับประกันเครื่องให้อีกหกเดือนค่ะ ตัวนี้ก็ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ค่ะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักไลน์หรือโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ